ตอนนี้คุณผู้ชมนะคะยังอยู่ในรายการล้วงเด็ดเผ็ดมันอยู่ค่ะ และช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเมื่อสักครู่นี้
ใช่
สายพีคมากๆ เนื่องจากว่าผู้หญิงเราเนี่ยหยุดสวยไม่ได้จริงๆนะคะ
ถูกต้อง
ความขาวกระจ่างใสริ้วรอยบนใบหน้าของเรานะคะ ต้องไม่มีค่ะริ้วรอย เราต้องหน้าเด็กอ่อนวัยตลอดเวลาและน้องลิ
ใช่
ชอบ
ซ่าเนี่ยก็นำโปรโมชั่นดีๆมาฝากกับเราด้วยนะคะกับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างลาฟาวีด้วย
ค่ะ
ถูกต้อง
ย้ำอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะว่าลาฟาวีเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเลือกใช้แล้วจะได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
ผลลัพธ์นะคะก็คือค่าหน้าขาวกระจ่างใสค่ะแล้วก็ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านหมองคล้ำนะคะรวมไปถึงริ้วรอยแล้วก็
อืม
ค่ะ
รอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะไม่ว่าจะบนใบหน้าตรงไหนเพราะว่าร่างกายของเรานะคะหรือว่าแม้แต่ใบหน้าเนี่ยมีกล้ามเนื้อถ้าใครที่ใช้กล้ามเนื้อทำให้มันหดเกร็งเยอะๆอย่างเช่นริ้วรอยขมวดคิ้ว
อืม อืม
ขมวดคิ้วคิดม
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเกิด
ยิ้ม
าก
ริ้วรอยเยอะ
หัวเราะ
อืม
ใช่ค่ะตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ค่ะแล้วก็ 7-14 วันเท่านั้นเองเราก็จะรู้สึกแล้วว่าผิวของเราเนี่ยตึงกระชับขึ้นแล้วก็
ค่ะ โอ
โอ้โห
กระจ่าง้ใสขึ้นไม่หมองคล้ำแน่นอนค่ะ
ชอบอ่ะ
อยากได้เลยแหละ
จริงๆแล้วแอบทั้งเซตนี้แอบถามนิดนึงทั้งเซตเนี่ยนะคะถ้าเกิดแบบว่าเราจะซื้อให้คนที่เรารักได้ไหมคะ
นี่งั้น ข้างหน้านี้เลย ค่ะ
อ่ะผู้ชายคุณหมายถึงว่าผู้ชายใช่ไหม
ค่ะ ได้
คุณแม่
อ๋อ
อะไรอย่างงี
แต่จ้ริงๆผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่า
เหรอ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 
ใช้ได้
ลาฟาวีทุกตัวเลยนะคะก็เหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวคุณผู้ชายเนี่ยซึ่งรูขุมขนอาจจะกว้างกว่าผิวหยาบกร้านมากกว่าคือไม่ได้หมายความว่าผิวหยาบกร้านแบบนั้นแต่ว่าคือผิวเนี่ยค่อน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รูขุมขนของผู้ชาย
ข้างจะ
ผู้ชายจะ
จะแบบใหญ่ไง
หยาบกว่าใช่ก็จะช่วยดูแลแล้วก็เห็นผลได้ดีขึ้นเพราะว่ารูขุมขนเนี่ยจะกระชับมากขึ้น
อืมใช่ อย่างคุณพ่อพี่ชอบตี
เออดีนะ
ค่ะ
กอล์ฟชอบอะไรอย่างเงี้ยตัวกันแดดตัวเนี้ยเนี่ยเห็นว่าผู้ที่ออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยจะเหมาะมากเลยใช่ไหมคะยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เหมาะมากค่ะเพราะว่ามี SPF 50 แต่ว่าหลายคน
ค่ะ
โอ้โห
เนี่ยอาจจะคิดว่า SPF ที่สูงๆเนี่ยยิ่งได้ผลดีแต่จริงๆไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าค่า
อืม
SPF คือค่าที่วัดระดับเวลาใช่อ่ะ
อยากจะลองอยากจะลองขอลองได้ไหมคะเพราะปกติแล้วเนี่ย SPF เยอะๆมันจะค่อนข้างเหนียวใช่ไหม
ยิ่งมัน
เดี๋ยวลอง
ใช
ค่ะ
ขอดูนิด
ทำให้
่
นึงนะคะ
หน้าเรามัน
แต่ว่าฉันชอบแพ็กเกจเขามาก
สวย
ใช้ง่ายพกพาได้ด้วย
ดูฮัลโหลฮัลหลามากไฮโซสุดๆเฮ้ย
เป็นไงบ้างคุณ
มันเป็นเจล
อ๋อเหรอเหรอเหรอไหนดูดิอ้าวไม่ใช่ครีม
เฮ้ยจริง
นี่
เหรอ
ๆจริงๆมันเป็นเจล
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วไม่ลองไม่ได้ไม่ลองไม่ได้
เฮ้ยแล้วซึมเร็วมาก
คุณผู้ชมค่ะเป็นเจลกันแดดนะคะ
จะบอกว่า เฮ้ยซึมเร็วมากแล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้าไปแล้วเนี่ย
อืม ใช่
อืม
เราก็ทาได้เลย
เราจะไม่เหนอะหนะไม่วอก
เฮ้ยคุณพ่อชอบแน่เลยแบบนี้เซตนี้ย้ำอีกครั้งได้ไหมคะว่าถ้าเกิดท่านไหนสนใจโทรไป
เฮ้ย เลิศจริงๆ
ค่ะ
ที่ 022972000 หรือว่า
อ๋อ
022972200 ทั้งเซตนี้มูลค่า 3,700 บาทจะได้อะไรบ้าง
3,700 ก็นี่เลยค่ะทั้งเซตนะคะก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ
เฮ้ย ชอบชอบ
ค่ะ
3ตัวด้านหน้านี้นะคะ 1ตัว
ค่ะ อืม
พร้อมทั้งนี่เลยเป็นมาสก์แบบขนาดพกพานะคะ 10 กรัมนะคะแล้วก็กันแดดตัวนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้
เราก็จะจัดเซตให้คุณ
อืม
อืม
3,700 บาทเท่านั้นเองปกติ 5,530 บาทนะคะ3ตัวนี้พร้อมทั้งนะคะมีจิวเวลรี่ด้วยต่างหูแล้วก็แหวนที่นิ้วลิช่านี่นะคะให้เลือก
ค่ะ นี่ แค่ได้แหวนก็
เลือกได
อย่างใดอย่า
คุ้ม
้
งหนึ่งนะ
แค่ได้แหวนก็คุ้มแล้วค่ะเพราะ
อ๋อ
ใช
งานจิวเวลรี่ตร่งนี้คุณผู้ชมเห็นใกล้ๆนะเป็น
อืม
ค่ะ
งานสวยจริงๆงานดีไซน์
วิงมาก
ข้างบนนะคะข้างบน
จากร้านเพชรนะ ไม่ใช่งานแบบว่าซื้อ
เออ
ใช่ค่ะ
มาฝากนะจ๊ะ
เออ
ก็ง่ายๆเลยก็เลือกนะคะว่าผิวของคุณเนี่ยเหมาะกับแบบไหนจะเลือกยกกระชับผิวหน้าหรือว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
day cream night cream ก็ได้นะคะก็
ค่ะ
day cream night cream เนี่ยสามารถใช้คู่กับมาสก์ก็ได้ถ้าใครที่มีมาสก์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ขนาดพกพาแบบนี้นะคะนี่3ชุดนี้ก็อย่า
อืม สบายเลย
ก็พกไปไหนก็ได
ลืมนะ ใช
ใช้
่
่
3ตัวนี้พกง่ายๆเนาะแล้วก็สวยง่ายๆทุกวันค่ะ
ใช่ คุ้มมาก
ถามนิดนึงว่าถ้าเกิดเราใช้สารเคมีเป็นประจำแบบนี้นะคะแล้วหน้าเรา
อืม ค่ะ
แต่งหน้าทุกวัน
ขาวใส มีปัญหามาจากคือเป็นโยโย่ไงเป็นฝ้าเป็นกระหรือว่า
อืม
เป็นสิวเยอะๆ
เป็นอะไรที่มันเป็นฝ้าถาวร
ค่ะ
แบบนี้ลาฟาวีจะช่วยแก้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะช่วย day cream กับ night cream เนี่ยสามารถช่วยลดกระฝ้าแล้วก็จุดด่างดำรวมไปถึงรอยหมองคล้ำต่างๆนะคะแล้วก็ผิวแห้งกร้านด้วยโดยเฉพาะ
อืม
night cream นะคะจะช่วยฟื้นฟูผิวของเราในตอนค่ำคืนนะคะแล้วก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ตลอดเวลาช่วย
ค่ะ
อืม
สร้างคอลลาเจนด้วยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเจอแดดเจอไฟแบบนี้คอลลาเจนก็
ใช่
อืม
จะหมด
อืม
ก็จะสร้างคอลลาเจนในตอนกลางคืนตอนที่เรานอนด้วย
ดีมากเลยนี่ถือว่าเป็นของขวัญจากฟากฟ้า
โหเลิศอ่ะ ใช
ฟากฟ้า
จริงๆนะคะเพราะว่าจัดมาเป็นเซตคือทั้งเซตนี้เลยเนี่ย
่
ค่ะ
ค่ะ
คือคุณได้ทั้งแบบใบหน้าที่กระจ่างใสขึ้นมาเลยและยังปกป้องคุณจากแสงแดดด้วยปกป้องใบหน้าจากแสงแดดแล้วแบบ
ใช่ ค่ะ ครบเลย
ชอบครีมกันแดดที่สุดจริงๆ
อืม
มาก
ไม่เคยเห็นจริงๆครีม
เพราะ
ดิฉัน
กันแดด
ปกติ
ชอบ
ที่แบบ
อาจจะทาวอกๆ
มาส
มันซึมใช่แล้วมันจะเป็นครีมแบบเนอะๆ
เนาะ อืม ใช
ใช
แล้วนี่แบบมั่นหอมและซึมเร็วมาก
่
ค่ะ
แต่งหน้าแล้วยังทาครีมกันแดดตัวนี้ได้อีกอ่ะ
เออพูดถึงความหอมนะคะคุณผู้ชมคะเห็นหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยใส่น้ำหอมลงไปในผลิตภัณฑ์ด้วยแต่ว่าน้ำหอมมันจะเกิดการระคายเคืองเห็นว่าลาฟาวีความหอมที่คุณผู้ชมจะได้กลิ่นหรือว่าตรงเนี้ยเป็นมาจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกลิ่นจากธรรมช
ธรรมช
ธรรมชาติ
าติ
าติ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ระคายเคือง
โอ้โหตรง
เป็นกลิ่นของ
ไม่แพ้
นี้ใส่ใจทุกอย่างจริงๆ
สารสกัดของแต่ละตัวซึ่ง
โอ้
ค่ะ
มารวมกันแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆซึ่งบางตัวถ้าเป็นใส่น้ำหอมอาจจะเป็นกลิ่นแฟชั่นกลิ่น
เลิศอ่ะ
ค่ะ
น้ำหอมที่เราเจอทั่วๆไป
แล้วบางคนก็จะแพ้ถ้า
ใช
ทำลายผิว
เป็นน้ำหอมทางแบบ
่
ด้วยค่ะ
เคมีเนาะแต่
ใช่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบน้ำหอมกลิ่นที่เป็นธรรมชาติ
อื
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมคะที่สนใจอยู่นะคะอย่าเพิ่งอึ้งทึ่งกับโปรโม
ม ค่ะ
<laughs>
ชั่นตอนนี้เพราะว่าถ้าคุณอึ้งจึ้งอยู่นะคะเดี๋ยวจะไม่ทันโปรโมชั่นเพราะว่าจำกัดสายเพียงแค่
รีบโทรเข้ามา ค่ะ 25 สาย
25 สายไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือถึง25สายหรือเปล่านะคะทั้งเซ็ตเลยราคาพิเศษจริงๆค่ะปกติแล้ว
ค่ะ
5,530 แต่ทั้งเซ็ตนะคะวันนี้พิเศษคือ
ค่ะ
7
700 บาท
3,700 บาทแล้วยังมีสิทธิ์เลือก
ใช
ใช
อีกสิทธิ์เลือก่อัญมณีที่ล้ำค่าแบบ
่
นี่
เพทายนะคะไม่ว่าจะเป็น
เพไทยแท้นะคะเป็นแหวนหรือ
แหวน
ค่ะ
เป็นต่างหูถ้าเป็นคุณคุณเลือกอะไร
หรือว่าต่างหู ถ้าเป็นดิฉันเหรอคะ
เลือกสองอย่างเลย
ฉัน เออ <laughs> ฉันซื้อ2เซตนะคะเพราะว่าฉันก็อยาก
เออ
โลภ
ได้ day cream night cream ฉันก็อยากจะได้ริ้วรอยด้วยทุกอย่างจะบำรุงหมด
โอ้จริงจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่าคนที่เคยสั่งซื้อในเรื่องของ
ค่ะ
Absolute Whitening มาแล้วประทับใจเนี่ยนะคะสามารถโทรไปจองสิทธิ์ของคุณได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อจองเสร็จได้
ว่าคุณ ได้คุณเป็นลูกค้าเก่านะคะขอสิทธิพิเศษยังไงได้บ้างอันนี้ย้ำอีกครั้งว่าลองโทรไปปรึกษาก่อนได้นะคะเพราะว่าเรื่องของผิวพรรณแต่ละคนไม่เหมือน
อืม ค่ะ
อืม
กันจริงๆลาฟาวีใส่ใจทุกรายละเอียดไม่ใช่แค่สักแต่ว่าคุณค่าซื้อเลยซื้อเลยเ
ค่ะ
ไม่
พราะบางท่านนะคะเป็นกินยาคุมมา
อืม
มีฝ้าถาวรบางครั้งไปบางท่านเป็นสาวประเภทสองไปฉีดฮอร์โมน
มีฝ้าเยอะ
ค่ะ
เออ
มีปัญหาขึ้นมา
ผิวพรรณคนเราไม่เหมือนกัน
ใช่หรือว่าบางท่านนะคะแพ้
อืม
ครีมแพ้พวกสารสกัด whitening ต่างๆ
สเตียรอยด์บางคน
ใช
เพรสเตอรอยด์
นะแพ้นะ
่
นะคะลองปรึกษาเป็นการส่วนตัวก่อนได้นะคะที่
เออ
022972000 หรือว่า
ค่ะ
022972200 แต่เซตนี้ 3,700 บาทคุ้มยิ่งกว่าคุ้มไม่มีที่ไหนแล้วนอกจากรายการล้วงเด็ดเผ็ดมันค่ะ
โอ้ยวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องลิซ่าที่นำเคล็ดลับความงามจากฟากฟ้า
ค่ะ
ใช
ค่ะยินดี
มาฝาก
่
ค่ะ
คุณผู้ชมด้วยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ะ
เดี๋ยวมาใหม่นะ
ะ
ชอบจังเลยอ่ะคือเวลาหันมามองผู้หญิงคนนี้แล้วรู้สึกว่าเออหน้าเขาสดใส
ได้ค่ะ
เฮ้ยเลยมาทางนี้ด้วยสิ
ตลอดเวลา ฮะ
ขาวขึ้นแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เออเดี๋ยวต่อแสดงว่าเดี๋ยวต่อไปสัปดาห์หน้านี่พี่ฟ้าจะสวยกว่านี้นะ
ใสขึ้นแล้ว เอออาจจะแบบว่าผ่องมาก
นำเคล็ดลับความแบบนะ เห็นผลเร็วมากด้วย
ใช่ค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการล้วงเด็ดเผ็ดมันหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าพร้อมกับเคล็ดลับดีๆรวมไปถึงเรื่องราวดีๆของความรักด้วยวันนี้เราทั้ง 3คนลาคุณผู้ชมไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
ทั้งเซ็ตชอบ
3,700
ไม่